สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารของ Leicester City เริ่มต้นกันที่โรเจอร์ตั้งคำถามถึงอนาคตของเลสเตอร์ท่ามกลางการพูดคุยโอกาสสุดท้ายของเขาเบรนเจอร์นะครับยืนยันว่าเขายังอยู่ที่เลสเตอร์เนื่องจากว่ายังทำบางสิ่งบางอย่างไม่สำเร็จแม้เขาอาจจะเหลือเวลาไม่มากแล้วสำหรับสโมสรแห่งนี้พอที่จะให้สำเร็จได้โรเจอร์ในวัย สี่สิบเก้า ปีครับซึ่งตอนนี้เนี่ยกำลังครบรอบ สาม ปีในฐานะผู้จัดการทีมเลสเตอร์ซิตี้หลังจากที่ออกจากเซลติกในเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันสิบเก้า ทันทีที่เขาย้ายมาเลสเตอร์นะครับเขาได้ยกระดับเลสเตอร์ให้เป็นสโมสรการแข่งขันกับทีมยักษ์ใหญ่ โดยพวกเขานะครับจบอันดับที่ ห้า ติดต่อกันนะครับและก็คว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพ สองพันยี่สิบ และ ยี่สิบเอ็ด ด้วยชัยชนะเหนือเชลซีในรอบชิงชนะเลิศแล้วก็ในฤดูกาลนี้ครับดูเหมือนว่าฟอร์มของเลสเตอร์นั้นจะมีปัญหาเนื่องจากพวกเขานะครับอยู่อันดับที่ สิบเอ็ด และก็ชนะเพียง เจ็ด นัดใน Premier League เท่านั้นทำให้ตำแหน่งของโรเจอร์นะครับถูกพิจารณาอยู่ตอนนี้ซึ่งมีรายงานว่าเลสเตอร์นะครับแพ้วูฟแฮมตันวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเขาจะถูกไล่ออกครับรวมถึงข่าวลือที่ว่าหากเลสเตอร์นะครับแพ้โรเจอร์อาจจะลาออกก่อนหน้านี้นะครับโรเจอร์ได้กล่าวในงานแถลงข่าวว่าเลสเตอร์เองนะครับเดินทางมาไกลมากแต่ยังไม่ถึงเป้าหมายที่พวกเขาตั้งเอาไว้ตลอดสามปีที่ผ่านมานะครับของการทำหน้าที่ผู้จัดการทีมโรเจอร์รู้ดีว่าเลสเตอร์นั้นพัฒนาขึ้นมากและเขากล่าวว่าความก้าวหน้าไม่ได้เป็นเส้นตรงเสมอไปที่ผ่านมานั้นเลสเตอร์นะครับเผชิญกับความเจ็บปวดมาโดยตลอดและก็ยังต้องเผชิญแบบนี้ในเรื่องของโควิด สิบเก้า ด้วยนั่นจึงทำให้เขาขาดผู้เล่นในตำแหน่งที่สำคัญไปหลายคนนะครับและนี่คือเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้เลสเตอร์นะครับอยู่อันดับล่างๆของตารางรวมถึง เรื่องของนักเตะที่บาดเจ็บด้วยนะครับอันนี้ก็ปฏิเสธไม่ได้เห็นอย่างชัดเจนดังนั้นนะครับสิ่งที่พวกเขานะครับ ทำได้ก็คือสู้อย่างเต็มที่แล้วก็รอเวลาที่ทุกคนนั้นหายกลับมาร่วมทีมผู้เล่นหลายรายนะครับยกย่องว่าโรเจอร์เนี่ยตั้งแต่ที่เขาเนี่ยเข้ามาคุมเลสเตอร์นะครับเขาสามารถพาเลสเตอร์นั้นคว้าแชมป์ Premier League สองพันสิบห้า และ สิบหก ได้ ซึ่งโรเจอร์เองนะครับก็ยังรับว่าอนาคตของพวกเขาเนี่ยที่เลสเตอร์ยอมรับว่าไม่แน่นอนครับแต่เขาก็ยังคงสนุกแล้วก็พร้อมใจแล้วก็เต็มที่กับการทำงานที่เลสเตอร์มากที่สุด และเขายังกล่าวว่าเขาเนี่ยยอมรับคำวิจารณ์ครับและก็เข้าใจมันอย่างดี เมื่อใดก็ตามนะครับที่ผลลัพธ์ออกมาไม่ดีเขาก็ย่อมถูกตำหนิเป็นคนแรกแต่นั่นเนี่ยไม่ได้ทำให้เขาหวั่นไหวนะครับแล้วก็ล่าสุดนั้นถูกถามเกี่ยวกับการแข่งขันที่เหลือของฤดูกาลนี้ เขากล่าวว่าต้องใช้ความระมัดระวังครับมากยิ่งขึ้นและฝากทุกคนชมเกมการแข่งขันนัดต่อไปเพราะทั้งหมดนั้นคือกำลังใจและก็สิ่งนี้เราจะทำให้ดีที่สุดครับเพื่อแฟนบอลและก็สโมสร ข่าวต่อมาครับอัปเดตอาการบาดเจ็บล่าสุดของจิมวาร์ดี้ครับฮาบิบรานเรดดี้โฟโฟนาเจมส์จัสตินจอห์นนี่แวนทิโมธีกาสเตเย่หลังเลสเตอร์นั้นแพ้ต่อวูฟ ฮาบิบรานเนี่ยกลับมาฟิตหลังจากที่ลงเล่นนัดที่สองครับของศึกยูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกครับรอบเพย์ออฟของเลสเตอร์ในวันพฤหัสบดีนี้หลังจากที่พลาดท่าพ่ายแพ้ต่อวูฟแฮมตัน สองหนึ่ง หลังจากที่บรานเองนี่ได้บาดเจ็บที่เอ็นร้อยหวายครับมาร์คอัมเบรตันก็ลงเล่นแทนเขาได้ โรเจอร์นะครับซึ่งได้กล่าวว่าฮาร์บี้บรานนั้นเนี่ยอาจจะลงเล่นได้เร็วๆนี้เลสเตอร์มีผู้เล่นถึงหกคนครับที่รับบาดเจ็บในขณะนี้แต่มีห้าคนที่สามารถกลับมาภายในสิ้นเดือนหน้าซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือวาร์ดี้เขาอาจจะกลับมาในเกมที่พบกับเบอร์ลี่นะครับในเกม Premier League นัดต่อไปส่วนเจมส์จัสตินแล้วก็เวดดี้เฟอร์เฟอร์นาครับก็น่าจะใกล้กลับมาลงสนามด้วยเช่นเดียวกันครับหลังจากที่พักอยู่ไปนานกว่าหกเดือน ล่าสุดนะครับเพิ่งได้กลับมาร่วมฝึกซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมด้วยครับในวันศุกร์โดยจอห์นนี่แวนเนี่ยแล้วก็ทิโมธีคาสเตเย่จะกลับมาในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้านี้หลังจากนั้น ข่าวต่อมาวาร์ดี้ทำในสิ่งที่ดาก้าแล้วก็เยนาโซนั้นไม่สามารถทำให้กับเลสเตอร์ได้เบรนเจอร์นะครับเชื่อว่าการพลาดจิมมี่วาร์ดี้นะครับทำให้เลสเตอร์นั้นเสียเปรียบเลสเตอร์ทำประตูไม่ได้เป็นครั้งแรกในรอบสิบสี่เกมหลังจากที่แพ้ต่อ liverpool ครับเมื่อคืนวันพฤหัสบดีซึ่งในเกมที่กำลังจะมาถึงเนี่ยพวกเขาสามารถส่งวาร์ดี้ลงสนามได้แต่เนื่องจากว่าคงต้องพักฟื้นตัวจากการบาดเจ็บเอ็นร้อยหวายและนี่เป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ที่สโมสรนั้นกลับมาสู่ลีกสูงสุดเมื่อปี สองพันสิบสี่ ที่วาร์ดี้นะครับพลาดในการแข่งขัน Premier League สี่นัดติดต่อกันแม้ดาก้าและเฮียนาโซนั้นจะสามารถทำแต้มได้ในอัตราที่เหมาะสมแต่ก็ยังเทียบกับผลงานวาร์ดี้ไม่ได้ต้องยอมรับว่าการปรากฏตัวในช่วงแรกของทั้งคู่นะครับสร้างความประหม่าให้กับวาร์ดี้อยู่บ้างโรเจอร์กล่าวถึงวาร์ดี้หลังจากจบการแข่งขันกับ liverpool ว่าเขามีผลงานที่เหลือเชื่อเขาสามารถทำประตูได้ทุกประเภทครับจบสกอร์ได้ดีเป็นภัยคุกคามต่อฝ่ายตรงข้ามอย่างแท้จริงในขณะที่ดาก้านะครับเป็นผู้เล่นที่อายุน้อยยังคงต้องเติบโตไปอีกนานและก็พัฒนาไปเรื่อยๆเขาสามารถเติมเต็มในเฮียนาโซในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาครับแต่นั้นไม่เพียงพอครับสำหรับที่เลสเตอร์นั้นแพ้สามเกมล่าสุดรวมถึงเกมกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดด้วยคะแนน สิบต่อสาม ด้วยแต่โรเจอร์เองนะครับพอจะมั่นใจขึ้นมาหลังจากที่เอาชนะ liverpool ได้อย่างไรก็ตามครับการเสียผู้เล่นคนสำคัญในทีมของเลสเตอร์นะครับต้องเผชิญกับความยากลำบากในช่วงต้นฤดูกาลดังนั้นโรเจอร์เองนะครับยังคงตั้งตารอคอยผู้เล่นเหล่านั้นให้กลับคืนมาให้กับทีมได้นะครับเผื่อว่าสถานการณ์ของเลสเตอร์นั้นมันจะดีขึ้น ข่าวต่อมาครับเหตุผลที่ทำให้ยูริเตลมองครับสมบูรณ์แบบสำหรับอาร์เซนอลเควินแคมเบลอดีตกองหน้าของอาร์เซนอลครับเชื่อว่ายูริเตลมองนะครับจะเข้ามาเติมเต็มตำแหน่งกองกลางของอาร์เซนอลได้อย่างสมบูรณ์แบบ หลังจากที่เตลมองนะครับตกเป็นข่าวคราวกับอาร์เซนอลเนื่องจากเจ้าตัวนะครับไม่ได้เซ็นสัญญาใหม่กับเลสเตอร์ดังนั้นคาดว่าเจ้าตัวนะครับน่าจะพร้อมในการย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้เขามีคุณสมบัติหลายอย่างที่ทำให้เขาเนี่ยเหมาะสมอย่างยิ่งกับอาร์เซนอลตามคำบอกเล่าของแคมเบลจึงเชื่อว่าเขาน่าจะเข้ามาเติมเต็มในสิ่งที่อาร์เซนอลนั้นขาดหายไปเขาเป็นผู้เล่นกองกลางที่ดีที่สุดและความสามารถในการทำประตูของเขานะครับมันช่างยอดเยี่ยมนี่คือสิ่งที่อาร์เซนอลนั้นขาดหายไปในตำแหน่งกองกลาง ข่าวต่อมาลินิเกอร์พูดถึงเลสเตอร์ท่ามกลางผลงานล่าสุดของโรเจอร์ ซึ่งเกมล่าสุดนะครับต้องยอมรับว่าเบรนแดน โรเจอร์เองเนี่ยพลิกโฉมเลสเตอร์ เจมี่ เรดเนปครับผู้เชี่ยวชาญของ Sky Sports เคยเตือนเลสเตอร์ว่าไม่ควรขายโรเจอร์แม้ว่าฟอร์มของเลสเตอร์นั้นจะย่ำแย่ลงไปแค่ไหนครับ เพราะเขาเชื่อว่าตอนนี้ไม่มีใครไปดีกว่าโรเจอร์อีกแล้วนะครับเกมที่ผ่านมาเนี่ยเลสเตอร์นะครับไร้ชัยติดต่อกันถึงห้าเกมแต่เกมล่าสุดนะครับพวกเขาสามารถพลิกกลับมาชนะได้แฟนๆของเลสเตอร์นะครับเป็นกังวลหลังจากที่เลสเตอร์นั้นพ่ายต่อวูฟแฮมตันแฟนๆเองต่างตกตะลึงกับความพ่ายแพ้ต่อวูฟ สองหนึ่ง นัดที่ผ่านมานะครับทำให้พวกเขานะครับพลาดโอกาสในการผ่านเข้ารอบสำหรับเกมยุโรปครับหลังรูเบนเนเวสทำแต้มด้วยการจบสกอร์ที่ยอดเยี่ยมจากเขตโทษแม้เลสเตอร์เองมีโอกาสหลายครั้งในการทำประตูแต่พวกเขาไม่สามารถทำประตูชัยได้นั่นทำให้แฟนๆกังวลว่าเลสเตอร์นั้นอาจตกรอบอาจสายเกินไปสำหรับเบรนแดน โรเจอร์โรเจอร์ตั้งข้อสงสัยว่าเลสเตอร์เนี่ยจะผ่านเข้ารอบ Premier League ของยุโรปได้สำเร็จหรือไม่หลังจากที่พ่ายต่อวูฟแฮมตันเลสเตอร์นั้นได้ท้าทายตำแหน่งแชมเปี้ยนลีกและก็ได้เข้าร่วมการแข่งขันในยุโรปถึงสองฤดูกาลที่ผ่านมาแต่หลังจากที่พวกเขานะครับพ่ายแพ้พวกเขาก็หลุดไปอยู่อันดับที่สิบเอ็ดตามหลังวูฟเจ็ดแต้มดังนั้นนะครับในฤดูกาลนี้อาจจะสายเกินไปที่เลสเตอร์นั้นจะกลับมาอยู่อันดับที่ห้าเกรี่ ลินิเกอร์นะครับแสดงความคิดเห็นหลังจากที่เลสเตอร์นั้นแพ้ล่าสุดครับ เกรี่ ลินิเกอร์ครับตำนานของเลสเตอร์นั้นเชื่อว่าความพ่ายแพ้ของเลสเตอร์ต่อวูฟนั้นนะฮะเป็นเรื่องที่ปกติของฤดูกาลนี้ในขณะที่ฟอร์มการเล่น Premier League ที่ย่ำแย่ของพวกเขายังคงดำเนินการไปและมองว่าฤดูกาลนี้นะครับเลสเตอร์ยังเสียประตูได้ง่ายจนเกินไปเลสเตอร์ครองบอลได้สำเร็จครับโดยการครองบอลได้มากถึง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับและก็ยิงได้มากถึง สิบเจ็ด ครั้งเมื่อเทียบกับวูฟที่ยิงได้เพียง สิบเอ็ด ครั้งแต่ความกดดันยังคงเป็นการเพิ่มสำหรับเบรนแดน โรเจอร์ครับเนื่องจากเลสเตอร์เองทุ่มเงินมหาศาลในการพลิกเกม สำหรับข่าวต่อมาครับโรเจอร์เองยังคงมีความกระตือรือร้นอย่างเต็มเปี่ยมนะครับแม้ว่าทีมนั้นจะเพิ่งแพ้วูฟไปซึ่งทำให้ทีมของเขานั้นเนี่ยไม่ชนะเกมมาติดต่อกันถึงห้าเกมใน Premier League แล้วซึ่งโรเจอร์กล่าวว่าบางครั้งหลังจากที่เราแพ้เนี่ยเรามีความผิดหวังครับหรือไม่คุณก็หงุดหงิดแต่ผมมีความกระตือรือร้นมากผมได้เห็นเรานะครับเริ่มกลับมาอยู่ในระดับการเล่นและก็การสร้างสรรค์ของเกมเราเนี่ยมันดีขึ้นมันน่าผิดหวังครับในเรื่องของผลแพ้ชนะพวกเรายิงสองครั้งครับจากนอกกรอบเขตโทษแต่มันเป็นสองประตูและมันก็เป็นสองประตูครับมันไม่เคยสมบูรณ์แบบกับการตามหลังในช่วงต้นเกมครับแต่มันแสดงให้คุณเห็นถึงความกล้าหาญและสปิริตของผู้เล่น ถึงวิธีการกลับมาสู่เกมอีกครั้งหนึ่งเราดูอันตรายครับและก็ได้ประตูตีเสมอการเคลื่อนที่ของเราเนี่ยและความสดใสในพื้นที่สุดท้ายถือว่าดีเลยทีเดียวครับแต่เราก็ขาดตำแหน่งนั้นสลับความพยายามในประตูจังหวะสุดท้ายของเราผมพอใจมากกับคุณภาพในบางช่วงสปิริตและก็อัตราการทำงานเนี่ยคุณจะมองไปยังไงยังไงเนี่ยมันก็ไม่สามารถชนะติดติดกันได้อยู่แล้วครับวันนี้เนี่ยมันก็แค่การรักษาฟอร์มแบบนี้เอาไว้ครับมันจะดีขึ้นเรื่อยๆอย่างแน่นอนผมเชื่อแบบนั้น นี่คือการอัปเดตข่าวสารของ Leicester City ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไปสวัสดีครับ